เห็นตึกสวยๆไม่ได้ค่ะชอบชอบเก็บภาพ สามสิบกว่าปีละตึกนี้สวยเหมือนเดิม ริมทะเล ริมแม่น้ำ สว่างไสว นะคะ อี พี ก่อนเราถ่ายอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เรามาถ่าย สะพานอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ อี พี นี้เราก็จะมาเก็บอีกฝั่งหนึ่งมา ให้ได้ชมกัน ซึ่งก็จะเป็นตึกใหญ่ๆสูงๆ มาเก็บภาพ สะพานอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสะพานแล้วก็เก็บภาพ วิวสองข้างทางให้ชมกัน จะได้ยินเสียง chopper ออกอาละวาดละ พออากาศดีก็เสียงมอไซค์นี่จะดัง สนั่นเลย อืมน้ำลดมากเลยเนี่ย ปกตินี่ น้ำแข็งละลายนี่น้ำจะต้องขึ้นมาถึงนี่เลยนี่ ถึงมาถึงนี่ตอนนี้น้ำลดมากก็ ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน สะพานนี้เขาก็เพิ่งสร้างได้ประมาณ สามสี่ ปีเนี่ย สะพานใหม่เพราะว่าเอกชนเขามา ทำตึกเนี่ย ตึกใหญ่ๆนี่มีแต่ของเอกชนนะ เพราะว่าสมัยก่อนเขตนี้เป็นเป็นป่า เป็นป่าธรรมดานี่ค่ะ ตอนนี้ตึกเต็มไปหมดเลยทุกแนว น้ำลดมากเลย นะ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นสะพานอยู่เส้นนั้น ตอนนี้เรามาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งให้ดู เป็นสะพานอีกฝั่งอีกด้านหนึ่ง เราไปเก็บวิว นี่ค่ะน้ำลงมากเลย ไม่เคยเห็นน้ำ ฤดูนี้ น้ำลดขนาดนี้ มีแต่ช่วงเดือน กันยาตุลาน้ำจะลดขนาดนี้ งงค่ะ แต่ก็สวยงามไปอีกแบบ น้ำลึก เดี๋ยวเราไปเก็บวิวฝั่งนู้นให้ดูกัน เดี๋ยวเราจะไปเดินดูเดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานแล้วก็เก็บวิวฝั่งนั้น เราเดินขึ้นมาบนสะพานแล้ว เนี่ย ตอนนี้เราจะมีจักรยานขี่กัน เราจะไปเก็บภาพข้างบน เพื่อมันจะได้วิวสวยๆ มายืนเกาะสะพาน เป็นลิง อุรังอุตังเก็บวิวให้ดูกัน นานๆจะได้ทำแบบนี้สักที <laughs> เพราะว่าเป็นคน ขี้โรคค่ะป่วยบ่อยก็ไม่ค่อยได้มีโอกาส มาเดินชมวิวอย่างเงี้ย จากอีกด้านมาอีกด้าน มายืนเกาะสะพาน มันก็รักแกหนูเสียละอ่อน ก็ก่อสร้างอยู่ อีกด้านหนึ่งของเมือง ฝั่งโบสถ์ วาโร เพื่ออะไรนะ จักรยานก็ขี่กัน อีกด้านหนึ่ง ศูนย์เลี้ยงเด็ก ในเมือง ใกล้ๆโบสถ์ ใบไม้ยังไม่ผลิเลยจ้าทางนี้ทางอื่นเขาใบไม้ผลิกันไปหมดแล้ว ทางนี้ยังเลยค่ะ ยังเหลือแต่ <laughs> กิ่งเหมือนเดิม นะคะแต่เวลาเขาขึ้นนี่เขาขึ้นไวมากค่ะ บางทีเราตื่นมานี่เห็นแล้วใบไม้เริ่มเขียว เริ่มขึ้นดอกขึ้นอะไรก็มีแต่ตอนนี้ยัง แล้วก็ถ้าแดดอย่างนี้อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเริ่มขึ้นกับเขาแล้วล่ะ Luulen, että ensi viikko nousee lehti. บอก บอกแฟนว่าอาทิตย์หน้าดอกไม้น่าจะขึ้นแฟนบอกน่าจะประมาณสองอาทิตย์ ต้นใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นพุ่มอย่างสวยเลย ตอนนี้เขายังไม่ขึ้น ต้นสนนี่แหละอายุยืนที่สุดละไม่ว่าฤดูไหนเขาก็ไม่มีวันหลับ เขาตื่นตลอดเวลาของเขา เดินกลับละ เดินกลับเราก็ เอาวิว เอาวิวอีกอีกขาขาเข้าเมือง แม่ว่าก็เวลากิน ดูไปรษณีย์เขาเดินแจกจดหมาย อันนี้ก็รถกวาดหิมเอ่อกวาดกรวด หน้าหนาวเอากรวดมาเทหน้าร้อนก็เก็บกรวดออก รถทำความสะอาด เรามายืนอยู่ข้างหลังตึกที่เราถ่ายอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้เราข้ามมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็มาเก็บภาพอีกฝั่งนี้ให้ดูกัน เราดูจากทะเลนี่เราจะเห็นตึกสีขาวๆอันใหญ่นะ อันนี้เขาปล่อยเช่าเฉพาะนักเรียน สีขาวนั้น ส่วนสีอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น ที่พัก ของคนทั่วไป เขตของเอกชนที่ เขา เขาเช่าที่ดินของหลวงแล้วก็มาทำ ตึกให้เช่า นะ ตรงนี้เขาจะเริ่มทำ สวนสวนหย่อมนะก็เริ่มละ ก็ริมแม่น้ำเนี่ย สวยมากเลย บรรยากาศสวยมากหน้าร้อนเนี่ย เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เราข้ามมาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็พาชมบรรยากาศ อีกฝั่งนี้ นะ ตรงนั้นก็โบสถ์ หน้าร้อนปีนี้จะสวยมากเลยถ้าเขาทำเสร็จ แหล่งชมวิว จุดชมวิว เก้าอี้สีม่วง เอกชนเขา งบเยอะ สร้างตึกแต่มีแต่สวยๆริมแม่น้ำ ค่าเช่าก็ห้องเล็กๆก็เดือนละพันพันห้า พันห้ายูโร สวย Se on kaunis, mutta kallis. สวยแพง <laughs> ดูหรูหราแต่แพงมาก คนที่อาศัยอยู่ตึกนี้แพง เพราะว่าติดริมแม่น้ำ สามสี่ห้าแสน ถ้าซื้อห้องชุด
Suville kesällä
หิมะยังไม่ละลายเลยเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะเนี่ย เขาจะสร้างเป็นท่าเรือของเอกชน ตอนนี้หิมะยังไม่ละลายเดี๋ยวหน้าร้อนจะสวยมากตรงนี้ แล้วก็ไปสู่ทะเลทางนู้น วิวสวยมากเลย เก็บบรรยากาศแล้วก็วิวสวยๆมาให้ดูใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวจะพยายาม เก็บวิวสวยๆสถานที่สวยๆเอามาลงให้ชมอีกค่ะ